Va bene, ciao a tutti, ci rivediamo หรือที่แปลว่า เอาเราก็สวัสดีน้องทุกคนอีกครั้งนะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ The Worst MBT ที่ทำให้น้องๆปวดหัวมากๆอีกครั้งหนึงเลยล่ะ กับเจ้า อาริยาเต้นั่นเอง รถถังหลักอาริยาเต้หรือที่เรียกว่า C1 ได้รับการพัฒนาโดยออโต้โมเดล่าและเฟียต ตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่กองยานเกราะอาริยาเต้ของอิตาลี ซึ่งต่อสู้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 รถถังหลักคันนี้มีจุดประสงค์เพื่อทดแทน M60A1 ที่เก่าแล้ว ซึ่งประจำการกับกองทัพอิตาลี รถต้นแบบรุ่นแรกของ C1 อาริยาเต้ถูกเปิดเผยในปี 1986 และมีการสร้างรถถังก่อนการผลิตหรือ Pre-Series 6 คันในปี 1989 และมันได้เข้าประจำการกับกองทัพอิตาลีในปี 1995 อิตาลีเนี่ยนะมีอาริยาเต้มากถึง 200 คันเลยทีเดียว รถถังหลักคันนี้ได้รับการปกป้องด้วยเกราะคอมโพสิตคล้ายกับเกราะชอปแฮมของอังกฤษ และมันยังสามารถติดตั้งชุดเกราะเสริมเพื่อการป้องกันระดับที่สูงขึ้นได้ อาริยาเต้ติดอาวุธปืนลำกล้องเรียบ 120 มิลลิเมตรที่พัฒนาโดยออโต้โมเรล่าซึ่งสามารถใช้กระสุนมาตรฐานนาโต้ได้ทุกแบบเลย ปืนนี้ไม่มี autoloader และนอกจากนั้นยังมีกระสุนเพียง 15 นัดที่เก็บไว้ในป้อมและพร้อมใช้งาน กระสุนที่เหลือจะถูกเก็บไว้ในด้านหน้าของตัวถัง ซึ่งเป็นการจัดเก็บที่แปลกมากๆเลยสำหรับ MBT สมัยเนี้ยนะ ระบบควบคุมการยิงกาลิเลโอของรถถังใช้ส่วนประกอบหลายอย่างรวมกับระบบควบคุมการยิง ซึ่งเป็นระบบเดียวกันที่ติดตั้งบนยานเกราะพิฆาตรถถังล้อยาง อย่างเจ้าเซนทาโร่ 105 มิลลิเมตร อาวุธรองของมันประกอบด้วยปืนกล 7.62 มิลลิเมตรจำนวน 2 กระบอก หนึ่งในนั้นติดตั้งร่วมกับปืนหลักในขณะที่อีกอันวางอยู่บนหลังคา อาริยาเต้นนะขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลหลายเชื้อเพลิงเทอร์โบ Iveco V12 MTCA ที่ให้กำลัง 1,300 แรงม้า เครื่องยนต์นี้ทำงานได้โดยใช้น้ำมันดีเซล แต่อย่างไรก็ตาม มันสามารถดัดแปลงในสภาพสนามรบ เพื่อให้ทำงานโดยใช้น้ำมันเบนซิน น้ำมันเครื่องบิน และน้ำมันก๊าซได้อีกด้วย บริษัทไอวิโก้ยังได้จัดหาชิ้นส่วนยานยนต์อื่นๆสำหรับรถถังคันนี้อีกด้วยนะ เช่น ตีนตะขาบและส่วนประกอบแชสซีบางส่วนของเรเต้นั้น ถึงมีความคล้ายคลึงกับส่วนประกอบของเยอรมันเลพาร์ด2 MBT อย่างมากนั่นเอง ใน War Thunder เนี่ยนะ เจ้าอาริยาเต้ถือว่ารถถังที่เล่นยากมากๆอีกคันหนึ่งเลยล่ะเพราะมันแทบจะไม่มีจุดแข็งอะไรเลย แต่อย่าเพิ่งเชื่อคำพูดพี่นะ เชื่อเสียงกรีดร้องของต้นศักดิ์ดีกว่า งั้นเราก็ไปดูกันเลย
จะได้เท่าไหร่กี่เมตรวะโอ้ยคุย
Are you serious right now, bro?
โอ้ย เย็ดเป้ไม่ได้เล่นเลยเหี้ย
เติมซี่ตรงสเติร์มมีเลพาร์ดอีกคันมาเติม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังเข้าอุ้ยหลังเข้าหลบก่อนหลบก่อน
ไม่รู้ซ่อมน่าจะซ่อมเสร็จแล้วมั้งถ้ามีรถมาช่วยอะไรเงี้ย
ไอ้บามาไอ้บามาอุ้ยหลังทันอุ้ยข้างหน้าก็มี รถกูกวงไอ้เหี้ยอุ้ยไม่มีความเสียหาย
ไม่ทำอะไรอยู่นะ
อุ้ยมันชัดอุ้ยโกรธเลยว่ะโกรธเลยว่ะไอ้เหี้ยมันยิงเครื่องกูไอ้พวก มึงออกมาดิมึงออกมาดิมึงออกมาดิ ชิบหายละไม่เข้าไม่เข้าเห็นละ
ไอ้เหี้ย
ตาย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 สวยสวยสวย
มัน
え
นี่อะไรอ่ะ
よっしゃ
ขอสักคันเถอะยังไม่ได้คิวเลย อุ้ยอุ้ย
มันมา
ไม่เข้าไม่เข้าแทงขาเฉยๆ
เพิ่งเกิดเอ๊ะมันยังไม่ยิงไม่ได้อ่ะ
ทิ้งเข้า
ฐานเกิด
ปืนแตกมีชั้นแตกอีกค่ะฝากด้วยฝากด้วย
เกิดแล้วเกิดแล้วคันนึงเกิดแล้วคันนึง
<laughs> ขอหน่อยละกันขอหน่อยละกันขอหน่อยละกัน
เอ้ ย
รถแม่งยังมาอะไรเฮีย
เฮ้ยลองเปล่า
ไม่
คุณต้นคุณต้น
โอ้ยไหน
もしもーし。
อุ้ย ปืนกู
พี่น้องครับ รถได้เอนจินรถได้เอนจิน
ฝากด้วยนะผมเชื่อใจนะ
What the?
พี่น้องครับ
ไม่เชื่อแล้วหนีแล้ว
I'm nice. Thank you forever.
เพื่อนไม่ชนะเลยเหรอ โอ้โห
กำลังไปกำลังไป
เชื่อละเชื่อละเชื่อละหน้าผมหน้าผมเลย
Hug me.
เยี่ยหน้าผมเลย
โหเฮีย
ไม่เห็นชิบหายแล้ว อย่าขวางทางปืนอย่าขวางทางปืน
やっべ。
เอ้ยรอดเว้ย ซ่อมแท็กเลย
เอาไปดิ
เฮ้ย โอ้ชิต เอ้าโทษทีไว้น้องรถกูเอาเชี่ยปืนแคลกปืนแคลกยิงไม่ออกปืนแคลก
กันเนอร์กันเนอร์ตายกันเนอร์ตาย
กูใจปืนยิงไม่ออกปืนแคลก
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยยิงไม่ออกยิงไม่ออก ปืนเสียปืนเสียไอ้เหี้ยยิงแล้วแคลก แคลกสองนัดด้วย โอ๊ย ไอ้เหี้ยตัวบ้าดิคือ
อ๋อใจเย็นใจเย็น
ไม่ตาย ไอ้เหี้ย What the fuck
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
เร็วเร็ว
โอ้ยโอ้ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่ โอเค
ที่ทำไมมันชุลมุนจังวะตรงเนี้ย
ก็รู้อยู่แล้วผมช้าคุณกายมันกำลังมาหันดูนี่หันดูนี่หัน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 
เอาเลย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 
Are you sure about that?
ชิบหายแล้วคุณกายไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย
え
คุณกายมันยิงแขกฉัน
กันได้คอมมานเดอร์กันได้คอมมานเดอร์
มันยิงแขกผมออกไม่ได้โอ้โห
เหี้ยทางซ้ายโดนเกิด
เออนั่นแหละ อุ้ย ใครยิงขวาบอกใครยิงขวาบอกวะ
ขวาเลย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 
ขวาแค่ไหนวะไม่เห็น
ほほー。
ในเอในเอ
เออ ติดอะไรวะ ฮัลโหล
เมื่อไหร่เมฆจะกลับมาชายผู้สาบสูญ
เล่นว่ะ แม่งกูยิงกับคันนี้อยู่มันเสือกได้ไงวะ
โอ๊ย
ทำให้สงสาร
โอเค
2 A4 กับ 292
มัน ลาบ
ยิงปืนแล้วเคแตกนะเหี้ยละเหี้ยละเห็นแล้วทีเดียวไอสัตว์เห็นละกูลงก่อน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 
โอ้ชิตบัวมาเตอร์ บัวมาเตอร์บัวมาเตอร์
มีใครว่างไหมหน้าฉัน
ไม่มีใครว่าว่าคุณเพราะมีแต่คนพูดเกิด
ถ้าถามว่าว่างผมก็ว่างอยู่หน้าล็อบบี้อะตอนเนี้ย
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
แล้วทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ทุกตาด้วยวะเนี่ย
มึงไม่มีปืนกดไอ้เหี้ยรู้มึงไม่มีปืนกด เออเอาดิเอาดิเอาดิ ชิบหายละ จะได้จบละปืนกูแตก ใครว่างเปล่าอ่ะ
วางเลยสักคน
อุ้ยอุ้ยเจ๊ไทยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
触らないで。
ฉันทำไปทำไมเมื่อกี้
ดูแทงมันรั่วแล้ว
ปืนกลกูไม่ได้มีไว้โชว์ด้วย โอ้ยชันเกินชันเกินชันเกิน
เฮ้ยมึงยิง เอ้ยกูยังไม่ขยับเลยเฮียยิงกูได้ไงเนี่ย เฮ้ยเฮียยิงกูเดี๋ยวมึงเจอไอ้สัส
เอาดิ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  คนกูเยอะเป็นคนกูเยอะเอาดิแบบกูหมดไอ้เหี้ย reload reload ไอ้น้อง reload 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 ดิ reload reload
ไอ้เฮีย
เฮ้ย reload ต่อไปซ่าต่อไปซ่าต่อไปซ่า เอ้ย